สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเหรียญทองท้าออกหมายจับผมเลยผมมีผู้ใหญ่บ้านเมืองของจริงพร้อมช่วยโบใหญ่ครับฟ้าประยุทธ์อาจมาประกันตัวให้โดยไม่ต้องร้องขอหมอเหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะออกมาโพสต์ข้อความว่าวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบสี่ กำลังยุ่งกับการเตรียมการเปิดโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีเพื่อรับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนมากให้ได้ในสิงหาคม หกสิบสี่ นี้ก็ยังอุตส่าห์หาเรื่องให้ผมไปรับทราบข้อกล่าวหาเฮงซวยของนักการเมืองส้นตีนโดยสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องที่มีป้ายชื่อของนักการเมืองส้นตีนเป็นประธานกตร.สนับสนุนเต็มโรงพักในฐานะประชาชนกตร.สน.ทุ่งสองห้องอีกไม่รู้ว่าทำไมจึงชอบป่วนในวันเวลาที่จะเปิดโรงพยาบาลสนามทุกครั้งหิวแสงจนคลั่งอำนาจกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของบ้านเมืองกันแล้วหรืออย่างไรบ้าอำนาจมากทหารเก่าแก่อย่างผมไม่ได้กลัวไม่มีวันสิโรราบก้มหัวให้นักการเมืองเลวๆเหมือนข้าราชการท้องถิ่นเก็บสวยรับใช้นักการเมืองหรอกนะครับแต่มันเสียเวลาของผมในการเตรียมการช่วยชีวิตผู้ป่วยจำนวนมากจากสาธารณภัยโรคระบาดเท่านั้นเองหลายท่านคิดว่าผมสร้างโรงพยาบาลสนามง่ายและรวดเร็วผมขอเรียนว่าผมประสบปัญหาอุปสรรคมากมายนะครับไม่ได้สะดวกโยธินอย่างที่เข้าใจกันนอกจากความยากลำบากในการหาเงินทุนการก่อสร้างโรงเรือนอาคารโรงพยาบาลในสภาพแวดล้อมภูมิประเทศที่จำกัดการจัดเตรียมสถานที่และเครื่องมือการติดตั้งระบบทางการแพทย์ที่มีเทคโนโลยีสูงมีรายละเอียดซับซ้อนมากมายการเตรียมกำลังพลบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนอีกจำนวนมากจนได้ระบบเครือข่ายโรงพยาบาลสนามขั้นสมบูรณ์อย่างเบ็ดเสร็จเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนมากตามระดับความรุนแรงครบสามระดับในระยะเวลาที่ฉุกเฉินเร่งรีบที่การดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของผมต้องดำเนินการเองไม่สะดวกเหมือนโรงพยาบาลสนามแห่งอื่นๆผมต้องประสบปัญหาก่อกวนทั้งจากการใช้อำนาจรัฐโดยนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเองผ่านข้าราชการท้องถิ่นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลไม่ได้สนับสนุนนักการเมืองเลวตนนี้หรอกนะครับถึงแม้จะมีการว่ากล่าวตักเตือนกันแล้วแต่มันก็ยังบ้าอำนาจของมันอยู่ร่ำไปและดำเนินการของมันเองทั้งยังต้องประสบปัญหาก่อกวนจากแนวร่วมอริราชศัตรูให้ร้ายสร้างความเข้าใจผิดๆต่อตัวผมและโรงพยาบาลที่ผมรับผิดชอบเพราะตัวผมเองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงออกหมายจับผมไปเลยสิครับผมไม่ได้หนีไปไหนหรอกไม่ยีระผมอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะหรือไม่ก็โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินโรงพยาบาลสนามพิทักษ์ราชันโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีโรงพยาบาลสนามกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งนี่แหละระวังอย่าออกหมายจับสีชัวก็แล้วกันนะครับผมเอาเรื่องแน่มีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองของแท้ของจริงหลายๆท่านพร้อมช่วยผมอยู่เงียบๆรับรองว่าใหญ่จริงของแท้ไม่จอมปลอมเหมือนไอ้หิวแสงคลั่งอำนาจหลงตนเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็แล้วกันไม่แน่นะครับว่าหากผมถูกจับ นายกรัฐมนตรีอาจเป็นผู้ประกันตัวให้ผมโดยที่ผมไม่ได้ขอร้องก็ได้ก็ลองกำลังกันดูอีกสักตั้งจะเป็นไรผมมันเป็นหัวโจกพลังแผ่นดินอยู่แล้วกลัวสักที่ไหนรำคาญชิบหายเสียเวลามากพลตรีเหรียญทองแน่นหนา ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาทีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ